มันคือเอามานี่ใส่เลยครับ,บรหาเร็วนนี้ไ,ยยไปไกันดีเ๋ตัวก็พี่แตมเมื่อไหละไม่ระวังาวางไม่ดู อาลูไปไหนแล้วทีเต็มนั่นนั่นลูไปทางนู้นนั่นนะลูทับไปนู้นแล้วกว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละตัวนไม่ได้เลยมันหลอกเหรออ้อมมาหาเราทีเตมลบกลับไปเลี้ยงเลยครับเอาใส่เอาไปใส่เอามาใส่อุ้ยใจเย็นๆเถอะอีพ่อ บอกอาการหน่อยสิหลังจากไปขุดจีรอมาเหนื่อยถามว่ามีไม่มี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 วันเชก็มีไงก็ไม่ได้บอกว่ามีมากหรือมีน้อยก็มันก็มีไงคะเธอสติ๊ตไปเอามาโชว์นี้ได้กี่ตัวสองตัวว้าวบ้าพ่อได้อยู่เจ็ดตัว ดูสภาพคุณหลอกให้ไปเดินสั่งเลยไหม,มหมด,หมดแรงแแหมดแรงเลย